ก็บอกมันผมยังทำไม่เสร็จ ภารกิจตรงนี้แล้วผมตั้งใจจะ อยู่หน่วยรบ
อืม
เขาก็บอกต้องพัฒนาควบคู่ไปนะเข้าใจเข้าถึงพัฒนาที่ผมเรียนไปแล้วก็ เขาก็มีความตั้งใจที่ผมเรียนคุณคุณสัญญานะครับว่าว่า
ครับ
เขาเรียนจบเพื่อเอาตรงนี้ไปทำประโยชน์ให้กับกองทัพและก็ประเทศชาติ
ครับคุณนรวีเห็นทราบว่ามีแผนที่จะทำธุรกิจร่วมกันด้วยป่ะฮะ
อ๋อทำไว้แล้วค่ะ
ทำอยู่แล้วนะฮะ
ทำอยู่แล้วค่ะ
ทำอะไรครับ
คือเปิดโรงเรียนนาฏยสยามค่ะ ชื่อพี่เขาเป็นคนตั้ง เพราะหนึ่งเรียนสายนาฏยศิลป์มา
อืม
ที่ศิลปกรรมจุฬาค่ะ
ครับ
ค่ะเขาก็เห็นว่าเราชอบเขาแบบเออเรามาเปิดแบบโรงเรียนไหมแล้วตอนนี้ก็ทำอยู่ก็ทั้งเปิดทั้งด้านการสอนแล้วก็รับจัดแสดงอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นโรงเรียนสอนอะไรฮะนาฏศิลป์ลำ
ใช่ค่ะทั้งรำดนตรีไทยเต้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รับจัดการแสดงเพราะว่าหนึ่งจบมา
อ๋อ
โดยตรงแล้วพี่เขาก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่เรารักอะค่ะ
ก็ก็เป็นคุณครูประจำโรงเรียนนี้
ใช่ค่ะก็คือหนึ่งก็ดูแลนาฏยสยามด้วยแล้วก็เรียนด็อกเตอร์ด้วย
แล้วคุณบอยมาช่วยดูแลอะไรด้วยไหมครับ
เขาก็ก็คือเรื่องช่วยเขาจะเป็นคนแบบวางระบบให้วางแผนให้ว่าหนึ่งควรจะมีแผนประชาสัมพันธ์ยังไง
อืม
บัญชีทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าพี่เขาเป็นนักคิดอะค่ะ
เป็นนักกลยุทธ์อย่าง
นัก
ใช่เป็นนัก
แท้จริง
วางแผนนักวางแผนแน่
กลยุทธ์แล้วก็เป็นผู้แบบดำเนินแผนตาม
อืม
ก็เวลามีปัญหาก็จะแบบพี่มันเป็นอย่างเงี้ยพี่ว่าหนึ่งควรจะทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
เอ่อเรื่องที่จะถามต่อไปนี้อาจจะไม่ค่อยสบายใจนักที่จะต้องนึกถึงวันเวลาวันที่สิบเก้ามกราคมแถวๆนั้นนะครับรู้ข่าวเมื่อไหร่ครับ
ประมาณประกบ
คุณหนึ่งรู้ข่าวเมื่อไหร่ครับ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งจะทราบ
หนึ่ง
ลูกก่อน
ข่าวเป็นคนแรกค่ะ
จาก
จาก ชื่อพี่พจน์นะคะหรือคุณสุพจน์ชื่อเล่นชื่อหนึ่งเหมือนกันหนึ่งจะเรียกพี่พจน์แต่พวกพี่ๆ
ครับ
เป็นยศร้อยเอกร้อยเอก
เขาจะเรียกพี่หนึ่ง ร้อยเอกสุพจน์อะค่ะ
ครับ
ครับ
โทรมาช่วงประมาณสี่ทุ่มกว่า
ครับ
ค่ะ
ของคืนนั้นเลยใช่ไหม
ของคืนนั้นค่ะ
แล้วเป็นยังไงครับ
เขาก็บอกว่า หนึ่ง หนึ่งก็ปกติค่ะพี่พจน์มีอะไรเหรอคะอะไรเงี้ยแปลกๆแบบว่าคือนานๆพี่เขาจะโทรมาหาหนึ่งเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็อึ้งไปพักนึงเขาก็เหมือนไม่รู้จะบอกเรายังไงอะนะคะเพราะว่าสนิทกันเหมือนกัน ก็หนึ่งทำใจดีๆนะ พี่กิจเสียแล้ว
แล้วที่บ้านนะฮะ
ที่บ้านเราตอนกี่ทุ่ม
ที่ว่าหนึ่งหนึ่งก็ประมาณสี่ทุ่มกว่า
ครับ
ครับ
หนึ่งก็โทรมาบอกพี่กบครับหนึ่งเพื่อนบอย buddy นะ พี่กบทำใจดีนะครับ บอยกิจเสียแล้วนะครับพี่บอกหนึ่งอย่าพูดเล่นนะเขาบอกหนึ่งหนึ่งหนึ่งเรื่องจริงครับ พี่อย่าเพิ่งบอกพ่อกับแม่นะครับให้ใครไปหาพ่อกับแม่ก่อนอย่าเพิ่งโทรไปบอกท่านนะครับว่าเขาสงสารท่านมากเพราะท่านท่านอยู่กันสองคนแล้วก็ แบบน้องเนี่ยจะนอนกับท่านตลอดเวลาก็เลยบอกว่าพี่ค่อยๆบอกท่านนะครับแล้วหลังจากนั้นแล้วมีอะไรหนึ่งก็จะแจ้งให้อีกครั้งหนึ่งนะแล้วหลังจากนั้นไม่นาน
ครับ
เออพี่เขยก็ไปไปพี่ก็ไปหาคุณพ่อที่บ้านนะคะ
ขับรถไปคือคือ
ขับรถไปหาท่านที่บ้าน
ภรรยาผมโทรเข้ามือถือผู้กองบอยก่อนผู้กองกิจก่อน
ครับ
แล้วก็มีจ่าที่จ่าออสนะฮะรับ
อ่า
แฟนผมก็ถามซ้ำทีว่าบอยอยู่ไหนบอยอยู่ไหนบอยเป็นอะไรทำอะไรเขาก็อึกอักอึกอักอึกอักแบบ
อ๋อเขาไม่กล้าบอก
บาดเจ็บไหมไม่กล้าบอกบอกพี่มาบอกพี่มาคือเราเพิ่งทานข้าวกลับเข้ามาที่บ้าน
ครับ ฮะ
ก็บอกว่าแบบ นะผู้กองเสียแล้ว เสียเสียคาที่ตรงนั้นนะเสียแล้ว ผมก็เลยบอกว่า จะบอกพ่อกับแม่ไงดีเนี่ยอะไรเงี้ยฮะผมบอกไม่ได้ต้องไปแล้วต้องไปที่บ้านพ่อเลย ผมก็รีบขับรถไปเลยบอกยังไงก็ต้องต้องไปบอกให้ให้คุณพ่อรู้ว่าว่า บอยเสียแล้ว ก็คิดไม่รู้ว่าคุณพ่อจะเป็นยังไงหรือจะช็อกหรือเปล่าหรือจะอะไรยังไงใช่ไหมฮะพอไปอยู่หน้าบ้านเนี่ยของคุณแม่ทราบแล้วก็โทรเข้ามือถือผมผมบอกผมอยู่หน้าบ้านอะไรเงี้ย
ฮะ ฮะ
ก็ปรากฏว่าพอเข้าไปเนี่ยคนที่เข้มแข็งที่สุดก็คือคุณพ่อ นะครับคุณพ่อคนที่เข้มแข็งที่สุด
ความที่ท่านเป็นทหารหรือเปล่าครับท่านถึงถึงต้อง หรือหรือประเมินตั้งแต่คุณลูกไปเป็นทหารแล้วว่านี่คือชีวิตที่จะต้องอยู่กับความเสี่ยง
เราไปด้วยกันเราจะไม่ทิ้งกันแม้ว่าจะอยู่ในวงล้อมหรือจะแค่ไหนก็จะต้องกลับมาพร้อมกันเพราะว่าทุกชีวิตมีค่า
แม่คอยเขาอะนะ ก็คอยเขาทุกวัน ขอให้น้องพี่ หลับสบาย อย่าเป็นห่วงอะไร
นี่เป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของทุกคนที่เป็นแขกรับเชิญของเราแล้วก็ผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศก็รู้สึกแบบเดียวกัน
ก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวของร้อยเอกกฤช คัมภีรญาณไปติดตามเรื่องราวดีๆจากวรรณสิงห์ประเสริฐกุลกันก่อนครับ
ช่วงเสียงแห่งความสุขโดย เอ็กโก กรุ๊ป
สวัสดีครับพี่ณัฐสวัสดีครับพี่ดูสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมสิงห์วรรณสิงห์ประเสริฐกุลครับ ช่วงเสียงแห่งความสุขในวันนี้ผมมายืนอยู่ที่ชุมชนห้วยโป่งในสองจังหวัดระยองครับที่นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นหัวใจด้านอุตสาหกรรมที่สำคัญที่สุดที่หนึ่งของเมืองไทยนะครับผมวันนี้เราจะพาไปพูดคุยกับตัวแทนชุมชนแล้วก็ทำความรู้จักกับวิถีชีวิตของชุมชนที่นี่กันครับ
หลังจากที่ผมได้ลองเดินสำรวจโดยรอบแล้ว ถึงแม้ว่าจะเป็นชุมชนที่อยู่ใกล้กับแหล่งอุตสาหกรรมก็ตาม แต่ผู้คนที่นี่ก็มีอัธยาศัยเป็นมิตร อารมณ์ดี และดูมีความสุขกับวิถีความเป็นอยู่ที่เรียบง่ายทีเดียวครับ
อยากให้เล่าถึงวิถีชีวิตโดยรวมของคนที่นี่ว่าแต่ก่อนเป็นยังไงปัจจุบันเป็นยังไง
เมื่อก่อนเต็มไปด้วยการเกษตรทั้งหมด
เริ่มเป็นนิคมอุตสาหกรรมก็ลดน้อยลงไป
ลดน้อยลง
แล้วตอนนี้คนหันไปทำอะไรกัน
รับจ้างทั่วไปแล้วชาวบ้านก็ค้าขาย
แล้วกับโรงไฟฟ้าระยองนะครับได้ข่าวมีกิจกรรมร่วมกัน
โรงไฟฟ้าเขาก็ตั้งกองทุนรอบโรงไฟฟ้ามามาทำพัฒนาชุมชน ให้ทุนการศึกษาเด็กเมื่อวันที่ห้าธันวาซื้อจักรยานแจกชาวบ้านห้าร้อยกว่าคันทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ขี่กันไปได้ออกกำลังกายด้วย
คุณลุงณรงค์คิดว่าโรงงานกับชุมชนจะอยู่ด้วยกันได้ไหม
โรงงานเนี่ยต้องให้ข่าวสารข้อมูลอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ห้ามปกปิดเรื่องสารเคมีตัวไหนร้ายแรงไม่ร้ายแรงมาชี้แจงกันชุมชนอยู่ได้โรงงานก็อยู่ได้
การแสดงซึ่งความรับผิดชอบต่อกันนะครับระหว่างชุมชนห้วยโป่งในสองกับโรงไฟฟ้าระยองในกลุ่มเอ็กโกเป็นตัวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าวิถีชีวิตของชุมชนกับการพัฒนาด้านอุตสาหกรรม สามารถดำเนินไปควบคู่กันได้ตราบใดที่มีความจริงใจให้กันและความยุติธรรมต่อกันครับ สนับสนุนเสียงแห่งความสุขโดย เอ็กโก กรุ๊ป ต้นแบบต้นทางโรงไฟฟ้าสีเขียว
สนับสนุนโดยปัญหาผมร่วงนึกถึงแชมพูสมุนไพรดอกบัวคู่เอ็กซ์ตร้าและแฮร์โทนิก บางกอกแอร์เวย์สเอเชียนบูติคแอร์ไลน์ คุ้มค่าครบเซตเลือกเครื่องปรับอากาศยูนิแอร์ยูนิแอร์แอร์พันอึด บ้านสวยเหมือนใหม่ไปอีกนานด้วยสีดูลักซ์เวเทอร์ชิล
ความที่ท่านเป็นทหารหรือเปล่าครับท่านถึงถึงต้อง หรือหรือประเมินตั้งแต่คุณลูกไปเป็นทหารแล้วว่านี่คือชีวิตที่จะต้องอยู่กับความเสี่ยง
ครับ คือชีวิตเราก็ผ่านมาอย่างนี้แล้ว
ครับ
ใช่ไหม ทีนี้เมื่อความตั้งใจของเขามีตั้งแต่เด็ก ไปห้าม ก็ไม่เคยห้ามว่าอย่าไปอะไรเงี้ย ไม่เคยถามว่าจะอยากกลับไหมอะไร
ครับ
เพราะรู้ว่าอยากกลับไหมเขาก็จะเลี่ยงไปเรื่องอื่น
อืม
เรื่องงานเรื่องการเขาก็ ไม่ค่อยมา เล่าให้ฟังเพราะกลัวเราจะไม่สบายใจ
ครับ
แต่ผมฟังได้ครับ เพราะผมก็เป็นทหารมา ก็ทำใจได้
คนที่เป็นทหารเตรียมตัวสำหรับวันนี้
ครับ
ทุกคนเลยเหรอครับ
ครับมันก็
รอว่าวันหนึ่งคนจะมาบอกว่าลูกชายเสียชีวิตแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
คือในสภาวะการอย่างนี้นะถ้าลูกเป็นทหารอยู่ใน กรมกองในกรุงเทพกรุงเทพที่ไม่นึกครับ แต่ผมนี่นึกตลอดเวลาว่าลูกผมจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นมันเพราะในภารกิจหน้าที่เขาทำเนี่ย เราก็มองออก ว่าเป็นการเสี่ยงทั้งนั้น เสี่ยงอย่างเสียเปรียบด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ มีเครื่องแบบมีที่ตั้งชัดเจน
ครับ
ครับ
อีกฝ่ายไม่รู้อยู่ไหนไม่ไม่มีอะไร
เรา
ไม่มีอะไร
ชัดเจน
ถูกครับ
เดินสวนกันนี่เขา
เดินสวนกันเขารู้ว่าคนนี้เป็นทหารแต่เราไม่รู้ว่าเขาเป็นโจร
เขา ครับ ครับเขาจะยิงเราเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
เขาก็ยังบอกว่าเราไปยิงเขานี่ก็ต้องขึ้นศาลแล้วพ่อ
อ่าถ้าเราไปยิงเขาแล้วต้องขึ้นศาล แต่เขามายิงแล้วก็หายไปไหนก็ไม่รู้
ครับ ผมก็ไม่ ไม่ ทวงถามว่าจะกลับเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็ฟังเอาว่าอ่านี่จบผู้พัน แล้ว คำสั่งแต่งตั้งยศออกแล้วนะแต่ยังไม่ได้พิธีติดนะยศพันตรี แล้วก็ มาหาผมเมื่อวันที่เจ็ดที่แปดเดือนที่แล้ว
อ๋อเขากำลังจะได้พันตรี
เขาได้แล้วครับ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วรอ
รอรอพิธีเฉยๆ
ครับ
ค่ะ
อืม
ทีนี้ก็จะกลับไปก็บอกว่า ผมก็มีแต่พูดแต่คำเดียวว่า อย่าประมาท ทำอะไรอย่าประมาท ไม่ได้ห้ามปรามแต่อย่าประมาท แล้วก็นึกถึงพระถึงเจ้าไว้ ส่วนเรื่องรายละเอียดอะไรเขาจะคุยกับ เนี่ย กับพี่สาวเขาเนี่ยเขามาถึงก็จะต้องไปหากันไปคุยกินข้าวกินปลาก็เล่าอะไรให้ฟัง
ครับ
อย่างผมก็ไม่เล่าให้ฟังอะไร ก็บอกพ่อตรงนี้มันสังเกตนะ ผมเข้าใจครับ
กลัวพ่อเป็นห่วง
อืม
ใครลงไปรับศพครับ
จบ
อืม
น้อง
อ๋อ
ได้เห็น ที่ฐานไหมฮะเห็นสสถานที่ไหมครับ
ได้เห็นค่ะ
ผมดูในข่าวประมาณเหมือนกับว่าเราไม่ได้อยู่ในสถานะ ที่รู้ตัวเลยแล้วเขาเตรียมการมาเป็นอย่างดีบุกเข้ามาจากด้านหลังเลย
ค่ะ
ใช่ครับใช่ประมาณ
มันเป็นป่าพื้นที่เป็นป่านะคะ
ครับ
ครับ
ทั้งสี่ท่านเสียชีวิตในที่เดียวกันไหมฮะ
ใกล้เคียงใกล้ใกล้ใกล้บริเวณเดียวกัน
บริเวณใกล้เคียงกันนะเพราะเขาอยู่บริเวณห้องพักของผู้กองอะค่ะ
ครับ ไม่มีโอกาสต่อสู้เลย
ไม่มีไม่มีครับ
มันไม่มีค่ะเพราะว่าเขาเตรียมเตรียมมาอย่างดี
ครับจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ
วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ
ครับ
เวลา สิบหก นาฬิกานะคะ พระราชทานเพลิง
ที่วัด
พระศรีมหาธาตุบางเขนครับ
วัดพระศรีมหาธาตุค่ะ
ครับ ก็ผมเชื่อว่านี่เป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของทุกคนที่เป็นแขกรับเชิญของเราแล้วก็ผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศก็รู้สึกแบบเดียวกัน คำถามคืออุดมการณ์มันเบี่ยงเบนลงไปบ้างไหมครับเมื่อสูญเสียเยอะอย่างนี้
ไม่เลยค่ะ ทุกคนที่ฐาน ที่ไปไปพบมาที่อยู่ในเหตุการณ์เลยทุกคนยืนยันว่าจะสานต่อเจตนารมณ์ของผู้กองให้และทำให้อย่างดีที่สุด ให้สมกับที่ผู้กองได้เสียสละ ลูกน้องเขาทุกคนเขาภูมิใจในผู้กองมาก และทุกคนก็พร้อมที่จะทำ ตามผู้กองซึ่งเป็นแบบอย่างของทหารที่ดี เป็นผู้บังคับบัญชาที่ดี เป็นผู้นำที่ดีไม่เคยละทิ้งลูกน้องนะคะเขาเคยพูดไว้เราไปด้วยกันเราจะไม่ทิ้งกันแม้ว่าจะอยู่ในวงล้อมหรือจะแค่ไหน ก็จะต้องกลับมาเพราะด้วยกันเพราะว่าทุกชีวิตมีค่ามีครอบครัวที่รักเราอยู่ไม่ใช่เขาจะสำคัญอยู่คนเดียวเขากลับไปรับลูกน้องเขาเขาไม่เคยทิ้งค่ะ
คุณหนึ่งครับเวลานึกถึงคุณบอยในความทรงจำเราจะนึกถึงอะไรครับ
ถ้าตอนอยู่ด้วยกันนะคะอย่างที่พี่เขาบอกบุคลิกเขาจะไม่เหมือนทหาร เขาจะเป็นคนที่ เราอยู่ด้วยแล้วอบอุ่น เขาจะร่าเริงอะค่ะมีมนุษยสัมพันธ์ดี เป็นผู้ชายที่ดีที่สุดใส่ใจห่วงใยเราตลอดเวลา ใส่ใจเรามากกว่าเขาเองด้วยซ้ำ
ใส่ใจคนรอบตัวมากกว่าตัวเอง
รักคุณแม่รักคุณแม่มาก
รักพ่อแม่มาก
เขารักครอบครัวมากอะ
รักคุณแม่คุณพ่อมาก
อุดมการณ์ที่ที่คุณบอยมีที่ ที่คุณพรชัยมักจะนึกถึงครับที่ภาคภูมิใจ
ครับเขาก็ มีปณิธานที่ตั้งไว้ที่ว่าทำเพื่อ เพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน นะครับ เพื่อประเทศ เพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็ประเทศชาติของเรานะครับ เสียสละ เขาก็คุยว่า พี่มันไปในทิศทางที่ดีแล้วอะตอนนี้
กำลังไปได้ดี
ตอนนี้ไปได้ดีแล้วประชาชนชาวบ้าน แปด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ให้ความไว้วางใจสนิทกัน
เนี่ยเข้าใจให้ความร่วมมือ ทุกอย่างแล้วครับ
ครับ เรียนถามคุณพ่อครับในฐานะทหารเนี่ย ตอนนี้มองปัญหาชายแดนภาคใต้ยังไงฮะ
ก็มองว่าเราจะเสียเปรียบนิดหน่อย เพราะว่าฝ่ายเขานี่มันมี เข้ามาปักปนง่ายๆครับ
ครับ
มาเป็นเป็นหนอนได้
มองไม่เห็น
มองไม่เห็นนะ เพราะ เขาเข้ามาเนี่ยเขาเข้ามาดี แต่จิตใจเขาจะยังไงเราไม่รู้ มันก็ลำบากอย่างนี้
ครับ
ถามผู้พันแล้วกันครับฐานะตัวแทนครอบครัวครับเราสูญเสียน้องชายประเทศสูญเสียทหารดีๆหนึ่งคน มีอะไรอยากจะฝากถึงว่าเราน่าจะได้การเปลี่ยนแปลงอะไรในภาคใต้บ้างไหม
เราอยากให้ ทุกๆคนนะคะ ให้กำลังใจ คนในพื้นที่ทหารทั้งทุกๆคน แล้วก็ ทุกๆคนเนี่ย ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถอยู่แล้วทุกทุกหน่วยไม่ใช่เฉพาะสามแปดอย่างเดียวแต่ทุกคนในสามจังหวัดชายแดนเนี่ยพร้อมแล้วก็เต็มที่ไม่ว่าเป็นทหารหรือตำรวจหรือเป็นครูเนี่ยนะคะก็อยากให้ทุกคน
ครับ
ให้กำลังใจกันมากๆแล้วก็ คิดว่า มันก็ จะต้องมี ผู้นำอย่างบอยอีกนะคะคือคือคงจะไม่หยุดแค่บอยนี้ก็จะต้องมีเขาเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็คงจะเป็น แรงบันดาลใจให้รุ่นน้องหรือว่า หลายๆคนที่กำลังจะไปรับหน้าที่แทนเขา หรือว่าปฏิบัติหน้าที่อยู่เนี่ยมีแรงบันดาลใจ ที่จะ ทำทุกอย่างให้ได้เท่ากับบอยหรือว่าดีกว่าบอยก็ได้ค่ะ
ขออนุญาตเรียนถามคุณแม่บ้างนะครับคุณแม่มีอะไรอยากจะสะท้อนให้ฟังเกี่ยวกับการจากไปครั้งนี้ครับ